เต็มต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
เอามันเผ็ดเด้
แสบ
ไปไม่เอาแชมเปญเหรอเอามาอีกอันหนึ่งก็ได้
ให้เผื่อไว้
เด้อพี่น้อง Bonne année santé นะคะ สวัสดีปีใหม่
Bonne année ค่ะ
สวัสดีค่ะ
Santé ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อร่อย
ฮัลโหล
สกายก็จะสวัสดีปีใหม่นะมา มานี่แม่มาบอกสวัสดีปีใหม่ก่อน ท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชม
คุณนะ
ใครจะข้าวเหนียว
นี่นี่นี่เนื้อ
ใครจะข้าวเหนียว
มาสวัสดีครับ
เอาว่าเผ็ดมันคือเผ็ดวะตำเองได้ไง
ยูเอาแกงขี้เหล็กมาให้พี่ด้วย
กินกินกับ
แกรู้จักกินแกงขี้เหล็กไหมไอ้ไป
อุ้ยชอบ
นี่ไงพี่แกง
ค่ะ
แต่มันต้องใส่วุ้นเส้นเด้พี่ยาแกงผักขี้เหล็กนี่
แม่งสิ
แต่คุณหนูบอกว่าคุณหนูบ่เคยกิน
บ่ใช่
บ้านไหนใส่แกงขี้เหล็ก
บ้านนู้บ่ใช่
บ้านไหนใส่
วุ้นเส้น
ใส่วุ้นเส้น
บ้านพี่
อาบุ้ง
แต่คุณหนูบอกว่าไม่เคยกินคุณหนูจะให้ใส่กะทิ
ไม่
เอากะทิ
เพราะว่าเคยกินแค่แบบ
แกง
ใช่
กะทิกับแกงแดง
ถ้ากะทินี่โอเคแต่วุ้นเส้นไม่เคยเห็น
วุ้นเส้นน่าจะเป็นทางอีสาน
บออีสานก็บอกอยู่ว่าบ่กิน อีสานไม่มี
เดี๋ยวแต่
วุ้นเส้น
เราแต่ปึงเฮี้ยนไผ
ถ้าอาจเป็นทางเหนือ
ปึงบ้านไผปึงบ้านมันบ่เพื่อน
แต่กะทินี้
แต่เกี่ยวแต่วิว
เป็นไทยเผ็ด
ไปเป็นตอนรับเมียเธอเข้ามาเข้ามา
ไหน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
หมาไปฮับแล้ว โอ้หมาไปฮับแล้วเอ้ยเอากระดูกมา เอาก้างมา
สกายท้องกิน
เอาหอยมา
ท้องกินเข้ามาเข้ามา
ไม่ได้ใส่แล้วแหละ Oh my god
เสียงคนไทยนะ
เออเสียงไทย
พี่โอไงโอ เอ เอหรือโอ เอ เอบอก
โอ้
โอเราเหรอ
โอ้ห้าเนี่ย
เอ้า เอานึกว่า เอ้านึกว่าจะเป็นไหนเอ
เอบ่มา
ไอโอแกไม่เอาอะไรมาฝากพี่
ค่ะ
คนใหม่
อ้าวพี่เล็กนี่คนนั้นนี่
เด็กใหม่มันก็จะประมาณนี้แหละสกายสีบง
ใจเย็นลูกใจเย็น
สกายสีบงสีบง
ใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกไปเที่ยวเมืองไทยมาเป็นไง
มาโอมามา
น้ำท่วมไหม
ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยพี่เล็ก
โอมา
แกฉันเวลาเยอะเลยฉันน่ะ
ไม่เอกอ่ะ
กรุงเทพน้ำท่วมเหรอ
สามีทำงาน
เฮ้ย
มาทำไมคนเดียวเหรอ
ไม่บ้านพี่น้ำท่วมตอนที่ไปไง
น้ำ
อ๋อ
อุบล
พี่ใจเย็นลูกวันนี้พี่เอกเห็นรักตายเลยเนี่ย
ทั้งพายุโนรูทั้ง
ทำไมอ่ะ
ทุกอย่างไปตกอยู่อุบล
สกายเดี๋ยวแม่ก็จะ
กลับเมื่อไหร่
เอาไว้กินเล่นๆไงขำ
เจ็บตมไงคะ
ขำกินด้วยขำด้วยเหรอ
ก็ว่าเพราะช่วงนี้มันไม่มีฝน
ได้ยินไหมกิน
พี่ไปตอนเจ็บตมน้ำท่วม
แล้วแม็กซี่มากินเขา
ไปไหนก็ไม่ได้ นั่งเฝ้าบ้านกินเบียร์
สกายเดี๋ยวแม่ก็จะตีหนูนะ
แต่ยายโอเคยายดีใจลูกไปไหนไม่ได้
จะได้อยู่บ้าน
ลูกไปไหนไม่ได้
อันนี้กับแก้มอย่างดี
ลูกทำกับข้าวให้ยายกิน
เข้าตู้เย็นเลยนะ
ยายเป็นปลื้ม
โอ้เธอมากินข้าวก่อนมา
โอ้ my god
อ๋อ
เผ็ดเลยวะ
จะไม่ค่ะพี่เอกไม่โอ้พี่เอกชอบข้างเจ้า
โอ้ขยับมาข้างพี่ก็ได้มา โอ้มาขยับมาข้างพี่มา
เขาจะไปหาพี่หยองไปคุยกับพี่หยองด้วย
อ่าโน
อะ เอาไปคุยอะไรกับพี่หยอง
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้เจอกันนานก็จะไปสัมภาษณ์ไปเมืองไทยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยใคร
อะไรอย่างเงี้ย
พี่นั่นน่ะพี่เอกเหรอ
แล้วเธอจะลงไปรับเหรอ
ไม่รับแล้วถ้ามา
พี่เอกเหรอ
เอาแล้วนางจะมายังไง
พี่เอกเหรอไปสัมภาษณ์ไอออกอีหยองเหรอ
ไม่มาแล้วไง
อ่า
ไม่มาแล้วไงเราก็จะกินแล้วไง
มานี่โอมานี่มา
เราก็จะมากินลำพังแล้วไง
ฮะ แล้วโอ้
จ้า
ทำไมจะถึงมาเมืองไทยพระจะขอบปลา
อุ้ยไม่ได้เอารองเท้ามาเอ้ยหลัง
อืม
บอข่อยก็บ่ได้เอามาไม่พี่ไม่ได้เอารถไม่ต้องไป
รถเอ้ยหลังรถมีหลังรถมี เอ้ยหลังรถมี
พี่ก็ไม่ได้เอารองเท้ามา
เอ้ยลืม
เอาจริงๆอยู่ในคาบจะสวยเขาป้าก็ถอดคาบได้นะ
หนู ใช่เหมือนกัน
แต่มันไม่มีรองเท้าไงไอ้ขวัญ
มี
มันก็มีอยู่ถ้าจะมีถ้าจะไปจริงๆแต่
ขยับมา
ไปไม่ได้มันนี่เขาสิยิ่ง
มันจะไม่ไปเดี๋ยวพี่เล็กก็จะเมาแล้ว
ขยับนะ ขยับอีกหน่อยนะน้องนี่
มันนี่เขาสิยิ่งสัตว์
อันนี้ไก่สุกโอ้ไก่ กุ้งสุกเนาะ
อันนี้ไม่เผ็ดอันนี้เผ็ดจะเอาแบบไหน
กุ้งสุกเพราะ ว่าพี่เล็ก
อันนี้ด้วยเหรอคะ
แล้วแต่อยากได้อะไร
อันนี้ไลฟ์ด้วยเหรอคะ
มันไร
อะไรคะ
กินดื่มอะไรดื่มอะไร
ใครจะเอาข้าวเหนียวเอาบ้าง
ยังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมเลย
ไปมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนมาคนสวย
เอ้ย
ดื่มอะไร
ยังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเผื่อมี FC
ขวัญมากินบ่หมดเหรอได้นี่เฮ้ย
เอาแล้วเนาะ
กินแม่
โอ้เธอเอาฉันเป็ดปะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ไม่เอาเราไม่ดื่ม อะไรลูกอะไรลูก
หมดแล้วได้บ่ชูบ่กินหมดแล้วเด้
โอ้โหนี่พี่เอกเห็นรักตายเลยเนี่ย
เธอเอานั่นไหมเธอเอาเบียร์เธอ
เอาไปซื้อละ
ไม่เอาเรากินน้ำเปล่าตัว
เอา
เอาไปซื้อละ
โอ้
ฮะ
เธอเอาปานาเช่ปะ
อีเซฟบอกบักอันมึงเอาไปเลี้ยงหมดจักสองสามมือ
อุ้ยพี่มันกับบอกให้
สต็อก
กินอะไรทำไมโตเร็วขนาดนี้เนี่ย
สต็อก
บอกมันกับบอกให้
ใจเย็นลูกโอ้โหแซกขนาดนี้เลยเหรอลูกโอ้โหเบียดเบียด
ไอ้ อีเซฟบอกเองมันเนี่ย
เราจะซื้อ
อีเซฟบอกว่าบอละเซฟ
โอ้เบียดเบียดเบียด
merci beaucoup
อันไปมั่งเฮียนบ่ได้อยากไปมั่งเฮียนไปโหลดมัน
พี่เอาแหนมให้น้องเนี่ยรู้ไหมไปเมืองไทย
มังเฮียน
อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่ ได้กินอะไรดั่งใจเลย
เออฉันไปทำฟันฉันก็ไม่ได้กิน
ไม่ได้
ดีแล้วแหละ
โอ้
ไม่ที่ไม่ได้
มันค่อยไม่อ้วน
มาอ้วนสวิตนั่นเนี่ย
ดั่งใจ ไม่
เมืองไทยไม่ได้กิน
ทำไมอ้วนมา
เมืองไทยไม่ได้กินไปเฮ็ดแขวมาไปถอนแขวมาสี่เหลี่ยม
อ้วนเหรอ อ้วนเยอะเลยเหรอ
พุงไม่ค่อยออกเนาะ
กินอยู่ใสล่ะ
แต่ว่าอยู่
พ่
ดีเนาะไป
เพราะ
อยางแม่
เมืองไทย
ว่าสักไปถอนอีสองอันนี้ออก
ยาง
ให้คอยกินหยังล่ะแม่ก็ถามว่าเล็กคือ
สบายดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
บอกกิน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ลูกคือบอก ยาย หนูถอนแขวมาสี่เหลี่ยมเนี่ย
ดีเนาะไปเมืองไทยกินหยัง
จะกินหยังล่ะ
พี่ยากลัวมันเหรอ
บ่ได้
ฮะ
กลัวมันเหรอ
มันจังสิบ่อ้วน
ไม่กลัวมันไล่มันหนีเฉยๆ
มาอ้วนสวิต
กลัวมันเหรอ
ไม่กลัว
น่ารักอ่ะหน้าตามน่าเอ็นดู
มันน่ารักจะตายลูกตามัน
อ่ะแจก
บอเศร้า
หล่อ
แจก
กินแล้วคอยเศร้ากิน
มันหล่อ
อ่ะแจก
เลยเด้อ
พ่อเถอะ
อ่ะแจกเอาไปโอ้เอา พี่เมืองไทยไม่ได้กินเลยโอ้
หนูไม่ได้
ถอนแค้ว
แหนมไม่ได้กินเลยสักลูก
โอ้เธอลุกเอาเองเอาเด้อเธอไม่ถึงอะไร
เอาอะไรบอกเดี๋ยวพี่ตักให้อันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ดน้อยแต่ก็เผ็ด
อันไหน เผ็ด
กินขี้เหล็กอะเนาะ
คือกันเผ็ดเผ็ดเผ็ดคักคัก
แต่ไม่อร่อยหรอกเพราะว่ามันไม่มีปลาร้าอร่อย
อันนี้พี่ตำมันเผ็ดน้อยแต่โคตรเผ็ดเลย
หนู
อีนั่นน่ะเผ็ด
กินไม่ได้เลยพี่
เขาอยู่หรอบอกไปยะ
หนูกินเผ็ดมากไม่ได้เลยกลับไปเมืองไทยท้องเสีย
ก็นี่แหละ
สุกหรือดิบ
ท้องเสียมาหัน
ดิบสิ
เลย
หมู
แหนม
อืม
ไม่กล้ากิน
ไม่มีเวลาเป็น
ปกติพี่ไม่กิน
แต่
ของตัวเอง
แหนมเหรอ
มันก็เผ็ดเนาะ
เลยค่ะคุณพี่
ปกติพี่ไม่กินแหนมเหรอ
นางเป็นนางเข้าโรงพยาบาลช่วงไหนไงนางก็เลย
กิน
เอาทำไมแพ้
จะกินสุกไม่กิน
เลยกลัว
นางก็เลยกลัว
ไม่กินดิบก็อุ่นสุกสิเอาไหมเดี๋ยวพี่อุ่นให้พี่ก็กินสุกเอาไหม
โอ้ เอาเหรอ
ตีในมีกรงเอาไหม
แพ้เหรอ
มาเดี๋ยวพี่อุ่นให้เพราะพี่
มี
ไม่เพราะว่า
ก็กินสุก
หมูยอมีหมูยอไหมหมูยอ
ไม่พี่ก็กินสุกเอาไหม
อ่า
เพราะพี่ก็ไม่กินดิบ
มีหมูยอลูกชิ้น
เพราะว่าหนู
เดี๋ยวพี่ไปอุ่นให้
เหมือนเป็น
<laughs> เพราะพี่ไม่กินดิบ
พี่เล็กเอาซะในอัน
เหมือน เหมือนมีอะไรในท้อง
เตาไรน้ำมันเด้อ
โอเค
ก็เลยไปผ่าตัดออก
บึ้มเลย
ไม่แพ้
เบิ่งข้างในเป็นไหน
มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร
ยาก
เพราะว่า
เหมือนพยาธิ
พยาธิเหรอ
อ๋
ไม่กินดิบเหมือนกัน
อ กินของดิบมากไม่ได้หรือไม่ได้เลย
เผ็ดเอามันไปล่ะไม่
อย่างที่มัน
ก็ไม่กล้ากินกลัว
มันอยู่ข้างๆอะ
กลัวต้องเข้าโรงพยาบาลอีก
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เบาๆหน่อยลูกโต๊ะแม่
ดีแล้ว ขวัญลูกเธอแรงเยอะมาก
ไม่ใช่ว่าของสุกของดิบ ของสุกมันก็เหมือนกันแหละเนาะ
โอ้แต่ยังย่างใน
นี่เธอหูบอ
รู้กลัว
เพลิน
ยิ่งผักสดนี่
นี่ผักสดนี่
อืม
ผักนี่เธอต้องล้างแบบสะอาดมากเลยนะ
ต้องซื้อน้ำยาล้างผักแบบที่พี่ยาซื้ออะดี
ให้เอาเบกกิ้งโซดา
ตอนนี้กล้า
นั่นแหละอันนั้นแหละในกินโซดาฝรั่งนั่นแหละ
แช่ แช่ด้วยเบกกิ้งโซดาก่อน
อืม เหมือนที่ร้าน
ของฝรั่ง
ที่ร้านก็ใช้นะ ที่ร้านซูชิอ่ะ
อะไรจิตอ่ะไม่มา
แช่ไว้
กิดให้นางเศร้าหน่อย
นางตอมใจอยู่
ทำไมอ่ะ
ให้ทางซอน
อย่าให้นางมาดื่มเหล้าเลย
แต่คิดว่าเดี๋ยวนางก็แวะมาถ้านางมี
พ่อนางตาย
พ่อพี่จุดเสีย
พ่อซ้ำพ่อซับพ่อ
พ่อเขาเสีย
เอาเหรอ
เสีย
เผาวันนี้เนี่ย
เอาเหรอ
เอาแล้ว
เป็นอะไรเป็นโรคเหรอโรคคนแก่เหรอ
หลวงผู้ต่อ80 กว่าแล้วเนาะ
รถเผา เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์อย่างนะ
เอาเหรอ
ไม่ต้องตกใจ เสียงสั่งขี้มูกแค่นั้นเอง
แล้วก็เอามาทิ้งข้าง
โอ้ไก่
มันเผ็ด
เอามาทิ้งไว้ข้างข้างวิวอีกโอ้
เสียงสั่งขี้มูก
อะไรนะ
สั่งที่มูดเดี๋ยวเอามาทิ้งไว้
ทิชชู่
ข้างข้างวิว
ฝรั่งนะเป็นฝรั่ง
ถ้าเป็นโควิดก็จะเป็นเบอร์สักคนหน่อย
ไม่กลัวแล้วโควิด
ก็เวจบานเท่าไหร่บ่นะ
อือหือเยอะมาก
โอ๊ย หลายเก่า
ฮะ
เดือนเมื่อ
แหละไอ้ย่ามันไม่เคยหมดแต่เขาแค่ปิดข่าว
นิดเดียว
ใช่
ถามหนูก็ได้หนู
เดือน
ใช่
รู้
นิวเยีย
เขาปิดข่าวมันไม่เคยหมดโควิดเมืองไทยเพราะว่า
แต่เมือง
พี่
คนจนไม่ไปฉีด
ไทยไม่หมด
ไหนบอกไม่เผ็ด
ฮะ
มันเผ็ดแก
เผ็ด
พี่เล็ก
ก็บอกอยู่ไง
น้อยเผ็ดน้อยเผ็ดน้อย
ฉีดยาไม่ฉีดยาไม่ได้เกี่ยวกันหรอกฉีดมันก็
เอาน้ำปลา
ฉีดก็ติด
เป็น แต่เพียงแค่ว่าเราฉีดแล้วเรามีภูมิต้านทานนั่น
ไม่ แต่ขวัญแต่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ไปฉีด
โอ้ โอ้ฉีด
จริงเหรอ
ขวัญอย่าลืมว่าคนไทยฉีดนั่นไม่ใช่ฟรีเหมือนเราคนไทยฉีดนี่มึงต้องจ่ายตังค์
แมนยู พี่เล็ก การที่
แล้ว
ดี
ก่อนหน้านี้
เชื้อระบาดมันไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีน
เมื่อก่อนฟรี
ไม่ฟรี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 
ดอกมันฉีดบ่ฉีดมันก็เป็นคือเก่า
ที่บ้านยูฉีดทุกคนฟรีหมดนะ
ก่อนหน้านี้ไม่ฟรีไอ้2 ปี
เริ่มต้นแรกๆไม่ฟรีจริง
ตอนหลังโควิดไม่ฟรีอย่ามาเถียง
อ๋อเริ่มแรกๆ
แล้ว
ๆอ้าว
อ๋อ
คนจนก็คือตาย
ตอนที่ยังไม่มาใช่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 
คนจนก็คือตายข้างถนน
เอา
ใช่ใช่ใช่
ถึงว่าไงไม่ฟรี
เข็มสามอ่ะฉีด
เหมือนเพิ่ง
ตอน
10
มาฟรี
นี้อาจ
วันติดเลย
ตอนหลัง
จะฟรีใช่แต่ก่อนหน้านี้ล่ะตายกี่ศพ
มันไม่ได้ ถึงจะฉีดมันก็เป็นเหมือนเดิมโควิดน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกันหรอกแต่ว่ามันมีภูมิต้านทานให้เราแค่นั้นเอง
อืม
แต่ตอนนี้เดี๋ยว
บางคนฉีดสี่เข็มก็ยังเป็นเลย
อืมใช่เนี่ย
ใช่
ใช่
สามเข็ม
แต่อย่าลืมว่าเราเป็นเราไม่ตายนะไอ้สี่เข็มอะ
อ๋อจูปิดบักวิดีโอเข้าไป
ไอ้สี่เข็มเราไม่ตายนะแต่ไอ้พวกที่ไม่ได้ฉีดที่ตายกันนะ
มันไม่มีภูมิอุ้ยใหญ่จัง
เขาไม่มีอะไรเขาไม่มี
บิวเอามาให้พี่ด้วย
แบ่งกันไหมพี่เอาทั้งอันเลยปะ
เงิน อืม
เอาเลย
เผ็ดกินน้ำปลาไปพี่กินน้ำปลาเลย เผ็ด เพราะว่าตำน้อยนะจริงๆแต่ของขวัญเยอะกว่า
ใหญ่จังขอเพิ่มเพิ่งจับ
มัน
เอาโซมงไหม
มันไม่ใช่ปลาร้าตัวเอง
ไปเมืองไทยไม่ได้กินส้มตำเลยบ่โอ
โอ้เธอจะบอกว่าเธอจะบอกว่ามันไม่อร่อยเราก็บอกว่ามันไม่อร่อย
แต่ว่าถ้ามันเผ็ดก็เอาน้ำปลาไปเหี่ย
เราไม่เคยตำส้มตำไม่อร่อยอย่างนี้เลยมาก่อน
เพราะว่ามันมูมี่ปลาแดก
เอามาทั้งอันเลย
มันไม่
มันเป็นปลาแดก
นางไม่มีปลาแดกนางไงนางไม่มีปลาแดกนาง
อ๋อสูตรลับพิเศษ
ใช่มันเป็นปลาร้าของพี่สาวเพราะปลาแดกนางหมดนางไม่บอก
แหม่สิ
บอกอยู่แต่ไม่พากันดู
บอกว่าไปออกมาตั้งแต่9 โมงละขวัญ
ดูซิบอก
คอยออกมาแต่9 โมงเช้าคอยอยู่นี่อง
ลาปากทุกทีเลยอะ
ลาปากอะไรคะ
วันนี้ไง
รับปากอะไร
มันมีเจ้าได้ขวัญมีแต่ลูกสาวข่อย
มาซิคนอ่องไว้เยอะอยู่มันบ่มีคืนก่อนคนอ่องไว้เย็นบ่มีคืน
อ้าวว่าล่ะบ่มีขวัญจะอัน
มันบ่มีคืนหรือเปล่าตองเข้าไป
ข่อยออกไปอยู่นอกบ้านตั้งแต่9 โมง
ไปก็ออกบ้านแต่10 โมง
ไอ้ย่าก็โทรมาถามมาอยู่ใส่อู้อยู่นี่
โทรศัพท์พี่ย่าน่ะกะจักว่าซื้อมาไว้เฮ็ดหยังทั่วไปก็บ่
น้ำปลา
มันติดอยู่เด้อมันติดอยู่
เดี๋ยวไปนะไป
โทรศัพท์อยู่เฮียนคนอยู่คนไปเที่ยว
ขวัญทำใจอยู่พี่ยาน่ะ
เอากระดูกอ่อนเพื่อให้พ่อมักบอกกระดูก
ไป
เสียดายจังเลยเอาไก่ไหม
กระดูกด้วยสิ
เอากระดูกพูน
ชอบแท้
แผ่นไปแล้วเอากระดูกบอกอ่ะสั่นเอากระดูกให้
กระดูก
มากระดูกดิโอ้ my god
เอาไปทั้ง
มาเป็นพวงเลยอ่ะ
หนังสักนิด
มาเป็นพวงอ่ะหนัก
นิดเดียวนิด
แกไม่กลัวอ้วนเหรอ
เลยจุดนั้นมาแล้ว มีผัวแล้วไม่เครียดทำไมเนี่ย
บอกข่อยก็บ่เคยเครียดคือกัน
ชอบจังเลยเลยจุดนั้นมาแล้ว
โอ้ยข่อยก็บ่เคยเครียดคือกัน
แล้วใครนั่นเปิดเมืองไทยนั่น
เลยคำว่ากลัวเลย
การที่สิไปหุ่นการที่จงหุ่นการที่จอยมันเป็นหน้าที่ของดารา
อืม
เอาคนธรรมดากินเนี่ย
แม่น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 
เอาบ่ได้ใส่หุ่นทำงาน
เมาอย่างเดียว
ไม่ของดารา
ให้สวยนิดนึงก็ดีเผื่อ
จริงป่ะจริงนะ
ผัวทิ้ง ไม่เอา
เขาบ่ต้องสวยหรอกเขาไม่ได้เป็นดาราเขาไม่ต้องหุ่นไม่กิน
เผื่อผัวทิ้งในวันไหน
ไม่ใช่ วันใดถ้าเกิดผัวไม่แอะไม่เอ๊ะหนูก็จะไม่ลดไปมากกว่านี้
ผัวฉันเคยบอกแล้วเด้อว่า ถ้าส่วนสมองฉันก็ฮักเธอคือเก่าล่ะเขาเป็นผัวเมียกันแล้ว
เห็นไหม
ไม่ได้หรอกมันอึดอัด
แล้วว่าปัญญาไปกับหมูแบงในจะความขึ้นลิงกูได้กูต่างนี่เนาะ
แม่นอยู่ผัวกับว่าแต่ว่าเจ้าของนี่ก็อยากออกจากบ้านเลย
เผื่อวันไหนมันทิ้งเราจะได้หาผัวใหม่ได้ทุกชีวิต
ไม่จริงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
อ้าวฉันเป็นอย่างนั้นนะมึงทิ้งกูได้กูไม่ว่านะ
พี่เล็ก
ถ้าผัวทิ้งอาทิตย์เดียวก็จ้อยแล้วมันทิ้งโลด
จ้ามันหาซิปเลยอีขวัญมึงคือข่าวว่ามันมาเป็นอายุ30ที่มันมือเดียวมันลดได้เลยสารละ
ไม่เกี่ยว
ไอ้นี่ตกใจเอาไปสองอันเลยคนละสองเรา
แล้วคนสองคนเป็นคู่นี้ล่ะ
จริงต่อให้อกหักอะแป๊บเดียวลด ตอนเลิกกับพ่อของลูกหนูอะไม่
ลดง่าย
โอ้โห
โอ้ยมอละขยาน
โลก
เพราะว่ามันอายุน้อยกว่าเราเผื่อมันไปวันไหนแล้วเราจะได้หาผัวใหม่ด้วยกันเราจะเตรียมพร้อม
แล้วออก
ไม่จริงๆเพราะเราเตรียมพร้อมไง
ว่าอยากส่งไปอีอัน
ไม่เป็นไร
ส่งไปอีอัน
มันรู้ว่าฉันเตรียมพร้อมเต็มเสมอ เพราะฉันไม่เคยปล่อยให้คนแน่ๆ
มัน ภูมิใจ
เพราะฉันกลัว
ไอเล็กมันสวยเด้อ
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มึงทิ้งกูกูมีใหม่ได้ทุกชีวิต
ฉันเป็นคนนั้นเราหมดยัง ฉันเป็นคนทั้งหมดไป
พร้อมเสมอแม่นบอก
โอ้มันอายุน้อยกว่าพี่เกือบ 10 ปี
พี่เล็กฉันเป็นคนนั้นหมดยัง
ยังค่ะ
แต่มันเฒ่ามันกาถ้ามันเฒ่าก็จะ10
เพราะว่า
ปี
เพราะว่าใช่ ถ้ามันทิ้งฉันฉันไม่มายกูหาผัวใหม่
พี่เล็กเจ้าคือสวยแท้
เอามันต้องสวยที่อ่ะก็ว่าอยู่แบบแต่ผัวถิ่มจะได้หามาได้ท่านทุกชีวิต มันต้องหาทุกชีวิต
โอ้ยเลยเหรอ